สวัสดีค่ะ จากหัวข้อที่ผ่านมานะคะ ผู้เรียนได้ทราบถึงหน้าที่และความสำคัญของหน่วยงานการบินระหว่างประเทศไปแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงองค์การความปลอดภัยด้านการบินแห่งสหภาพยุโรปหรือ EASA ค่ะ EASA นั้นนะคะได้ก่อตั้งขึ้นโดย European Union หรือ อี ยู เพื่อให้ดูแลในเรื่องความปลอดภัยของน่านฟ้าในประเทศสหพันธ์ยุโรปค่ะ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม คริสตศักราช สองพันสอง มีสำนักงานอยู่ที่เมืองโคโลนประเทศเยอรมนีค่ะ และในปัจจุบันนี้นะคะ EASA มีสมาชิกทั้งหมด สามสิบสอง ประเทศค่ะ สำหรับหน้าที่ของ EASA นั้นนะคะ ก็คือทำการตรวจสอบตามโครงการ SAFA ซึ่งคำว่า SAFA ย่อมาจาก Safety Assessment of Foreign Aircraft โดยทำการตรวจสอบเฉพาะตามภาคผนวกหรือ Annex ที่ หนึ่ง หก และ แปด ของ ไอ เค โอ ค่ะ โดย Annex ที่ หนึ่ง นั้นนะคะ ก็คือ Personal Licensing คือใบอนุญาตผู้ประจำหน้าที่ Annex ที่ หก Operation of Aircraft คือการปฏิบัติการบินของอากาศยาน และ Annex ที่ แปด Airworthiness of Aircraft คือความสมควรเดินอากาศของอากาศยานค่ะ นอกจากนั้นแล้ว EASA ยังทำหน้าที่ในการออกกฎระเบียบความปลอดภัยด้านการบิน และให้คำแนะนำแก่ประเทศสมาชิก ตรวจสอบการจัดฝึกอบรม และการสร้างระบบให้มีมาตรฐาน เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติของกลุ่มประเทศสมาชิก ให้การสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านการบินให้มีมาตรฐาน รวมถึงการเก็บรวบรวมข้อมูล และทำการวิจัยเพื่อพัฒนาระบบความปลอดภัยด้านการบิน EASA ถือได้ว่าเป็นองค์การด้านความปลอดภัยด้านการบินที่มีมาตรฐานสูง และได้รับการยอมรับจากอุตสาหกรรมการบินทั่วโลกค่ะ